ตอนที่เขาทักคุณคุณอี้ Hi boss
เออเขาทำท่าไงนะเหมือนเหมือนเขาทำท่าใหญ่
ทำท่าไง
ยังไงเขาทำไงนะ
ทำใหญ่ๆ
Hi boss กรู อย่างนี้ป่ะสักอย่างป่ะเขาทำประมาณนี้ไหมผมจำไม่ได้ประมาณนี้ไหม
อ๋อ อ่ะ เออมันเหมือนเขาทำท่าอะไรใหญ่ๆไม่รู้เหมือนวาดมือไปกว้างๆแล้วก็อะไร
อ่ะลองดูครับหนูเกอร์ฮะลองเป็นแบบ
เอาเอางั้นเอาตามงั้นเอาตามพี่บ๊อบบี้เมื่อกี้แล้วกัน
เลขาคิม อ่ะ
ดีทางไหนดี
<laughs> อ่ะตรงตรงตรงกลางได้เลยครับ
โอ้ยเขิน
<laughs>
โอ้ยอืมผมว่าบอส
น้ำเสียงด้วยนะ
Hi boss
เอออ่ะโอเคครับพร้อมนะฮะ
Hi ค่ะบอสเนี่ย
สามสองหนึ่ง
Hi ค่ะบอสทำยังไงอ่ะ
ชอบมี
เขินน่ารัก
เอ็นดูเอ็นดูมาก
ไม่ทันแล้วหนู
โอ้
ภาพได้ภาพได้ถูกบันทึกไว้เรียบร้อยแล้ว
น่ารักไหมครับ
เฮียเฮียด้วย
อ๋อนี่นี่คนนี้ด้วย
เฮียด้วย
คนนี้ด้วย
ตรงนี้
ยังไงนะ
ไม่รู้ไม่รู้ทำไงอ่ะ
ให้บอส
เฮ้ยชอบอ่ะ
โอ้โหคุณเหรียญคุณทำขนาดนี้เลขาคิมตกงานแล้วครับโอ้โห
ว่า โอเคฮะอะไรกันครับเนี่ย
โอ้ย
ครับ
ทางนี้ไม่เห็นเลย
นี่ไม่เห็นนะครับอ่ะพร้อมกัน
พร้อมกัน
เอาพร้อมกันทางนี้ทางนี้
เอาท่าต้องอย่างนี้ด้วยนะ
ต้องงี้เหรอ
เออเอาแบบเฮียเมื่อกี้น่ารัก
โอเคขึ้นเลยอ่ะ
อ่ะหนึ่ง
สอง สองสาม
สองสาม
Hi boss
ปวดเข่าเหมือนกันนะ
น่ารักมาก
เอา ทางนี้เอาทางนู้น
ไม่ได้
ทางนู้นด้วยทางนู้นอีก
เหลือทางนี้ เหลือทางนี้
ทางนั้นไม่เห็นจริงเหรอครับเราจะให้บอสกันทั้งชั่วโมงไม่ได้เหรอ
อ่ะ
อ่ะครับเฟยเฟยไหนๆก็ไหนๆแล้วมา
หนึ่งอ่ะ
เอามาเอาเปิดด้วยเปิดด้วยมาอ่ะครับ
มา
โอเค
หนึ่งสองสาม
Hi boss
Hi boss
ปวดเข่าอยู่เหมือนกันนะ
เออ
ใช้คำว่า
เออเออ
ครับ
ใช้คำว่าพอใจหรือยังครับคุ้มที่สุดแล้ววันนี้น่ารักมากนะครับอ่ะ
โอ้ย
ถือได้ว่าช่วงช่วงของการพูดคุย